ก็กล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่ผมเองนะครับAtomKungAK อันนี้อยู่กับใครบ้างครับ
โอมามามุดซอมบี้ขี้แตกค่ะ
<laughs> อันนี้ใครครับ ไอคนนึงไปไหนเหรอวะ นี่ไงอันนี้อัน
โอ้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 ยดีดีดีเขาดีโอ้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  ดีโอ้โอ้
<laughs> คุณเลย
ทำไมเขาชื่อ เรื่องกับตันบี
จริงครับ เรื่องจริงเรื่องจริง
ทีมเป็นพิธีบอลนะนี่โอ้โอ้
ไป
<laughs>
โอ้
เอาคุณเริ่มเลย
ไปไปไป โอ้
พูดอ่ะ
<laughs>
นี่ผมจะมาไปขโมยซอมบี้
วีวิชชัวแมรี่คริสต์มาส
เรามาที่
อุ้ยมาแล้วมาแล้วโดนบิดไหมครับ เรามาดูกันว่าโดนบิดไหม
เฮ้ย
มาดูกันว่าจะโดนบิดไหมครับทุกคน
แล้ว
โดนบิดวะ โดนบิดวะ
ไม่น่า
เออดีละ
ไม่โดนไม่โดน
ดีละ โอเค เย่ โอ้ เออ Battleground
น่าจะเข้าไป
อุ้ย คริสเตียโนโรนัลโด
เอ้ย เราเจอโรนัลโด เราเจอคริสเตียโนโรนัลโด โอ้ย แล้วจะเลือกทำไม
เลือกแบทเทิลกราว
มันก็แค่เกม
มันก็แค่เกม
หยุด
ก็จริง
เออ
เฮ้ยเราหยุดใช้ sniper กัน
เออ
เออ มาเขาใช้
เอ้ย
ปกติด้วย
เขาว่าพี่โดน่าจะยิง พี่โดน่าจะยิงไกลว่ะ พี่โดยิงไกล โอ้ย
เออพี่โดยิง
พี่โดยิงไกล อุ้ยยิงไม่โดนเลย พี่โดยิงไกล พี่โดยิงไกล เอ้ยเขาตาย เอ้ย มีตัวหนึ่งจะตาย มีตัวหนึ่งจะตาย มีตัวหนึ่งจะตาย
เขาฆ่าพี่โด
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้หัวฟ้า หัวฟ้าจะตาย หัวฟ้าจะตาย หัวฟ้าจะตาย
เฮ้ยเขาฆ่าพี่โด
สวย พี่โดตาย ไม่นะ พี่โดตาย
เฮ้ย The แบก The แบก
ดูกราฟิกก่อน
<laughs> พี่โดต้องยิง
เขาฆ่าพี่โด
เอ้ย
พี่โดต้องยิงไกลเว้ย
อีกตัวนึงอยู่ไหนอะ
พี่โดยิงไกล
พี่โดขับโด
ตัวนึงอยู่
มอส เดี๋ยวเหลือง
แอบ
มอสเดี๋ยวเหลือง
โด โดซีเฟ่
เหลือง ฟันเหลืองวะ
โดซี
เดี๋ยวคิวเขาติดเหลือง
โดซีเฟ่
มันแบบว่า
เดี๋ยว
ที่เขาเห็นอะไรบางอย่าง
เนี่ยเล่นกับเบคอนโรทำไมมันก็แอบเลย
ไม่เลยเราจะชนะ
ก็ปล่อยมันแอบ
เอ้ยถ้ามันแอบมันก็อันนั้นอยู่แล้วมันก็ชนะอยู่แล้ว ถ้ามันแอบอะ
ไม่แต่มันเสียเวลา
ก็จริง
ทำไมอะ จะไปทำอะไรกันอะแปลกๆนะเนี่ยคุณเนี่ย
อ้าว
เอา <laughs>
เมื่อลืนนี้เขา
มันเสียเวลา
เมื่อลืนนี้เขามีปฐมนิเทศ
มันเสียเวลา
แล้วเขาต้องรีบตื่นเร็ว ตื่นเร็ว
นะ
คุณไปไหนอ่ะ
ไม่ปฐมนิเทศ
อ๋อผสมนิเทศชนชายเหรอ
ประถมนิเทศมัธยม
พรุ่งนี้ปฐมนิเทศชนชายเหรอเอ้า
ไม่ใช่เขาต้องตื่นเร็ว มันเมื่อลืนนี้ เพราะว่าตอนนี้เขาตื่น9 โมงทุกรอบเลย
9 โมง
มันแอบโคตรดีเลยใครมันแอบ
มันก็แพ้อยู่ดีอ่ะ
ต้องตื่น10:30
หมอเรา
ได้
ปฐมนิเทศตอนกี่โมงวะเขาไม่ได้ดู
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ย
แล้วเขาต้องตื่น6 โมง
เปียโนโรนัลโด
ความจริง เอ้ยพี่โดแก้แค้นเขา
อุ้ยบีมบีมเห็นป่ะไอ
โอ้ อุ้ย
โอ้
ตายตายแล้วตายแล้ว
บีมไม่ได้เดี๋ยวเขาแข่งเกมกับมัน
อุ้ยเลือดเขาเหลือติ่งหมา
ตรงภาษาสีดำมันมีคนอยู่ตรงภาษาสีดำร้อยเก้า
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
ดูยา
เลือดเขาเหลือติ่งเลือดเขาเหลือติ่งหมาเลือดเขาเหลือติ่งหม
ดูยา 109
เหมือนกัน
า
เขาก็เหลือ
คิดว่าเขามีโอกาสจะโดน
มันอยู่ไหน
ข้างหลัง
โอ้ยคุณเหลือเลือดสามอ่ะ
เฮ้ยเราต้องหาคนนี้เราต้องหาคนนี้ไม่งั้นเราแพ้
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ตรงข้างบน
จริง
เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังอะตอมอ่ะ
ข้างบน
มันมีซอกอยู่อ่ะเห็นปะข้าง
มันอยู่ในปราสาท
เนี่ยเหรอ
ๆเออนั่นแหละ
ดำนี่แหละ
เฮ้ย
เนี่ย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 
แล้วมันต่อย5 เมตรเขาทำไมมันอยู่ในอีกช่องมันอยู่ในช่องคูณในช่องอะในช่องอะ
ต้องแค่มะละกอ
ช่องแคบมะละกอเออ
ต้องแค่มะละกอ
<laughs> นั่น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 เฮ้ยมันต่อยมันต่อยมันต่อย
แล้วคน อุ้ยจะบัดจะมวย
อ่ะ
<laughs> เมื่อกี้ เขาเดินมันต่อยตายแล้วคุณก็เดิน
จะบัดจะมวย
แล้วมันก็เดินแล้วมัน
โดนพี่โดเขาโดนพี่โดเล่นตอนแรก
<laughs> พี่โด พี่โดจะ
พี่โดขอใจ
พี่โดจะ revenge คุณ
พี่โดขอ
เออ
เฮ้ยพี่โดเป็นสาย revenge นะเอ้าเชี่ย
ใช้สไน อุ้ย
อะไรอะไร
แล้วบีมใช้สไนทำไม
แล้วเขา headshot มันคนหนึ่ง
มันอยู่ไหนเว้ย
โคตรเร็วโอ๊ย ไปเขาโดนไปพี่โด help help เขาจะโดนเขาจะ
โอ้เขาจะโดนเขาจะโดน
เด้อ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 
เฮ้ยพี่โดเขาเจอพี่โดพี่โดเขาเจอพี่โดเขาเจอพี่โดพี่โดพี่โด
เฮ้ยพี่โดตามหาพี่โดก่อนตามหาพี่
ตื้อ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 ตาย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 
อู้
อุ้ยเขาจะเอ้ยพี่โดพี่โดเหลือเลือดติ่งหนึ่งพี่โดพี่โดแต่เหลือติ่งหนึ่งติ่งหนึ่ง
พี่โดน่ากลัวจัด พี่โดน่ากลัว
เมื่อกี้เขาต่อยมันตาย
แล้วอีกคนนึงอ่ะ
ไม่รู้
มันอยู่ข้างล่าง
มันแอบ มันอยู่ข้างล่างไหนล่างอะไร
ไม่รู้อะตรงแถวตรงปราสาทอะ ไม่รู้มันหนีไปยัง
แล้วหยุดใช้สไนมันเจอเราเจอคนแอบเราสู้ไม่ได้ด้วย แล้วแต่เราชนะรอบนี้เราชนะรอบนี้เราชนะ
สู้ได้
เออปล่อยมันไปเหอะปล่อยไปเหอะไม่ต้องแอบหรอกเอ้ยปล่อยมันไปเหอะ
เอองั้นเราก็แอบ
เราก็แอบ
ถ้ามันไม่ออกมาเออ
เราแอบบ้างเนี่ย ไม่หรอ
เดี๋ยวเขาจะลองไปหามันดูนะ
โอเค เอ้ยยังไงก็ชนะอยู่แล้วแหละถ้ามันไม่ออกมาแค่นั้นแหละเออ ไม่มันถ่วงเวลามันถ่วงเวลามันเป็นเมสซี่อ่ะมันถ่วงเวลา
เมสซี่ด้วย
เมสซี่ชอบถ่วงเวลา
เอเลี่ยน
เออ
ช็อตเอเลี่ยน
ช็อตเอเลียนไม่รู้ว่าปล่อยมัน
นี่ไงมันอยู่นี่โอ้โห ไหวปะเนี่ย
มิสเตอร์ช็อตเอเลี่ยน
ได้
มิสเตอร์ช็อตเอเลียน
โคตรเสียเวลา
เออเขาเสียเออใช่เขาเสียเวลา
พี่โด
ไม่เราต้องฆ่าหนึ่งมันเพราะว่ามันจะใช้เวลาน้อยสุด
โอเค เอ้ยเราแอบบ้างดิเราแอบบ้างโอ้
เขาบอกแล้วทนายเถื่อน
โอ้
โอ้
ชิบหาย
ชิบหาย
อยู่ไหน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ชนะเถื่อน
แบบนะ
โอ้
โอ้ยคนนี้
เฮ้ยอันนี้ของจริงเออคนนี้ของจริง
หมด
ได้
เอ้ยคาตานะ
โอ้ย
อุ๊ย
ของจริง
ชิคเก้น
คนนี้ของ
ชิคเก้น
ได้ The Ghost The Ghost The Ghost วิดีโอ
เดิน
มาเดี๋ยวเขา
โต๊ด
เปิดโหมดนักดาบพิฆาตศูนย์
<laughs>
ซื้อยากูมาหน่อย
นักดาบพิฆาต
ไม่รู้ ไม่ โว้โว้โว้มีคนปาระเบิดมามีคนปาระเบิดมามีคนปาระเบิดมา
ดาบที่แท้ทรู
โอ้โห
นักดาบที่แท้ทรูนักดาบที่แท้ทรู นักดาบที่แท้ทรู
เออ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 
ไม่ได้คน
โอ้โห
หลบกระสุนดิจิตอลอ้าวเขาตาย
แขนยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ
เอาแขนยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้เมียตัวหนึ่งจะตายอ่ะไอ้หัวฟ้าเขายิงมาเออนั่นแหละ
โอ้พี่โด
พี่โดพี่โด คุณอย่าโดนพี่โดฆ่าด้วยอ้าว คุณโดนพี่โดฆ่า The Ghost The Ghost
โดดโดนแบบ
The Ghost The Ghost
โดด
โก
The Ghost
โดนโดดค่ะ
The God The
คุณโดน The Ghost ฆ่า
เดโก
ก็ไม่แปลกหรอก
Greatest of all time
ดูตามชื่อเลยดูตามชื่อ
เออดูตามชื่อเลยเดี๋ยวกูแอบบ้าง
เออ
มาเดี๋ยวกูแอบบ้าง
หมากแปลกบ้างมาดิ อ๋อยิงไม่โดน
หากูให้เจอดีน้อง
โนสโกวะโนสโกวะ
เฮ้ยพี่โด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 ใจเย็นพี่โดใจเย็นพี่โดครับพี่โดผมขอโทษครับพี่โดอ้าวกูตายเลยพี่โดเลือดก็ติ่งเดียวพี่โดเลือดก็ติ่งเดียว
พี่โด
ไม่
พี่โดอยู่ข้างล่างพี่โดอยู่ข้างล่าง
พี่โดพี่โด
เออนั่นแหละ The Ghost The Ghost ไม่นะ
โดนแทง
The Ghost ตาย
เอ้ย
นู่นนั่นนั่นหมอหมอนี่มัน
จะเป็นอา
ระเบิด
หมอเจนโนสโคป อุ้ยโดนด้วย โอ้
โอ๊ย
ทีมไปตีบอสไป
บียังหยุดบียังหยุดใช้
ขวา
บียังหยุดเป็นซาลามอะเลกุมอ่ะอุ้ย
โอ๊ ยเฮ้ยฟักศพมันศพมัน แอบเนี่ยโคตรน่ารำคาญอุ้ยดูดาบเขาดิโคตรเท่โคตรอันตราย
ไอ้ขี้แอบโคตรน่ารำคาญ
เออ
โอเคงั้นเขาแอบบ้างมาดิ
เนี่ยกู
ยายา
แอบหรือเปล่าซ่อนแอบเหรอเอาเปล่าฮะฮะฮะแอบเหรอฮะ
ไม่ไอ้ครีม
อุ้ย
กัดกันหรือเปล่าฮะ เดอะโกสอ่ะเดอะโกสซ่อนแอบอ่ะเออ
อุ้ยเขาสะท้อนมันได้แต่มัน
มันอยู่ไหนวะ
เขาอยู่กันสามคนเลย
โอ้ยแล้วเขาตาย
มันอยู่ไหนอะ
มันจ้องจะเลี้ยงเราสามคนเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย sniper ชิบหาย
โอ้เออเขาไปแล้วไม่ไป
bye bye เฮ้ยเขาจะโดน sniper เล่น มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะมอสมอสมันอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยมันชอบแอบเฮ้ยแต่เลือดเราเต็มกันเกือบหมดเลยนะเว้ย
เลือดเขาเหลือ 40
เออแล้วเขา พี่โดอยู่ตรงปราสาทดำ
พี่โดอยู่ตรงปราสาทดำ
โกด
อุ้ยมอสหลังเข้า
โอ้ย อุ้ย
สวยมอส
เขาเหลือเนื้อติดหมา
เห็นแล้ว
พี่โดอยู่ปราสาทดำอ่ะ
เหลือพี่โดพี่โด
ที่อยู่ด้วยกันกับไอ้ เนี่ย
ว่ามัน
เฮ้ยนั่นเขาอยู่แล้ว
อยู่ไหน
พี่โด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 ใจเย็นโอ้ยเขาโดนพี่โด
มันอยู่ไหน
ของคู่นอกคู่นอก
โกด
เหลือเลือดน้อยไหมเหลือเลือดน้อยไหม
เขาโดนตะโกนเลย
เหลือเลือดเท่าไหร่
มันก็ไม่น้อยมากอ่ะ
อุ้ย
มันยิงไม่โดนเลยอ่ะ
น้อยกว่าเขาใช่ปะ
น้อยวะ
เอาแค่นี้ก่อนนะ
ครับอัดคลิปอยู่
เพราะว่าเราข้าง
นะ
อุ้ย มันอยู่ไหนอะ
มาแล้วมันแอบว่าไม่มี
เออปล่อยแม่งเถอะ
ตอนนี้เหมือนเขาต้องไป
Oh no เอ้ย match point เสร็จแล้วก็พอเลย match point เสร็จแล้วพอเลยตอนนี้จบแล้วพอเลย
ไปกันเลยไปสวรรค์กัน
ไปสอน กูแอบบ้าง แม่ง
เออแอบบ้างเอ้ยแต่คูณไม่อยู่แอบไม่ได้
เออ
อุ้ยเขาเจอมาแล้วเขาเจอมาแล้ว
สายเอ็มสายเอ็ม
เขาเจอมาแล้วเขาเจอมาแล้วเขาเจอพี่โด
อุ้ยเขาโดน
พี่โดไม่เห็นพี่โดไม่เห็นเขาพี่โดไม่เห็นเขา
เฮ้ยไอ้ฟ้า
โอ้ย
มาดิเดี๋ยวมันจะด่าพี่ไหม
อุ้ยพี่โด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 จะเล่นเออพี่โดพี่โดตายพี่โดตาย
ไม่โดนจังหวะจะมวยไม่โดนจังหวะจะมวยโดนจังหวะจะมวย
อุ้ยสามศพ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 เลย อุ้ย
เติมเลือดก่อน
พี่ชายมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ไอ้บีมตายบีมตายบีมตาย
โอ้ คนมันโดน50ไอตัวข้างบนมันโดน50
นี่โนสลิงช็อตอ่ะ
มอสเอาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้
เรื่องมันเหลือนิดเดียว
เหลือเลือดนิดเดียว ต้อง โอ้ยโอ้ยเย้เย้โอ้ยสวย ไป
อยู่คนเดียว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
แอบเขาได้รำคาญ
มันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเว้ย
มันอยู่ข้างบนวะ
ไม่รู้อะดูก่อน
สัตว์ดำอะ
เข้าไปดูก่อน อุ้ย
อุ้ย
ตกใจ
เจอกุญแจ
โอ้ยตกใจตกใจ โอ้ย
เขาต้องไป
เอา bye bye
ที่แอบแล้ว
bye bye โอ้ยใจหายเลยกู เฮ้ยกูตกใจจัดอะ
ตายแล้ว
bye bye
ไปละ
ก็ ฝากกด subscribe ได้แชร์ด้วยนะทุกคน ก็เอานี้เอาเลยนะครับจะเจอกันใหม่part หน้าก็สวัสดีครับผม